ย้อนสาเหตุที่หนุ่มกรรชัย ไม่ลงรูปครอบครัวคู่ภรรยาเมย์ สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดศรี Channel นะครับผมหมอกรการันตีนะครับ มาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ๆก็งานเข้าถูกโยงเป็นประเด็นจนได้จากกรณีเจ๊มอย108ออกมาเผยข่าวเมาส์แซ่บๆของคนในวงการว่าด้วยเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ฝ่ายภรรยาเป็นสาวมั่น สตรองเก่ง วันๆลงแต่รูปลูกและงานแต่หลังๆไม่เคยลงรูปสามีเลยพอสืบไปสืบมา ได้ข่าวจากเพื่อนสามีบอกว่า คู่นี้เลิกกันแล้วแต่เลิกกันด้วยดี เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก แต่ถ้าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันคือสร้างภาพ ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้ว และแน่นอนว่าชื่อที่ถูกเอ่ยถึงเป็นหนึ่งในนั้น คือคู่ของหนุ่มกรรชัย และเมปธิดา ทำเอาคนสนิทที่รู้จักคู่นี้อย่างดี มดดำคชาภาต้องออกมายืนยันเองเลยว่าไม่ใช่คู่ของหนุ่มกรรชัยและเมแน่นอน เอาหัวเป็นประกัน ไม่ใช่แค่ยอมเห่า ยอมโดนกระทืบเลย ไปโฟกัสคู่อื่นเลยไม่ใช่คู่นี้ และก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นชาวเน็ตคอมเมนต์เรื่องหนุ่มกรรชัยไม่ค่อยหวานลงรูปภรรยาออกสื่อเลยจนเจ้าตัวต้องแคปมาโพสต์ชี้แจงกลางไอจีว่า ก่อนอื่นขอบคุณนะครับที่ชมลูกสาวผม และคิดอยู่นานมากว่าจะชี้แจงสิ่งที่คุณคอมเมนต์มาในไอจีผมดีหรือไม่ แต่บอกเลยครับว่าผมอึดอัดกับคอมเมนต์คุณมากเพราะสิ่งที่คุณคิดมันเป็นการคิดแทนและตัดสินใจผมไปแล้ว ถ้าจะบอกว่าผมไม่เคยลงรูปหวานๆกับคุณเมย์เลย กรุณาเลื่อนลงไปดูก่อนพิมพ์หรือพูดอะไรพล่อยๆตามความคิดของตัวเองดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องรูปคุณเมย์กับผมและมายูว่าไม่มีร่วมกัน ก็อย่ามาคิดแทนคุณเมย์ว่าต้องทนผมที่ไม่ลงรูปเขานะครับ เพราะถ้าคุณคิดมุมกลับ อีกมุมคุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้ เพราะงั้นอย่าคิดแทนคนอื่นครับ และการที่คุณพิมพ์แบบนี้มันเป็นการชี้นำให้คนอื่นอาจเข้าใจผิดและเกลียดชังผมได้นะครับ และอาจนำมาซึ่งความร้าวฉานในครอบครัวคนอื่นได้ ถ้าคุณหวังดีก็ขอบคุณแต่กรุณารู้จักหรือศึกษาคำว่าเรื่องส่วนตัวและสถาบันครอบครัวบ้างนะครับ ขอบคุณ ครับนี่ก็เป็นการย้อนโพสต์เก่านะครับของหนุ่มกรรชัย ที่บอกว่าจริงๆแล้วคุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ถ่ายรูปนะครับจริงๆรูปที่มีร่วมกันก็มีเยอะแยะนะครับไม่ควรคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ก็มดดำก็ออกมายืนยันแล้วว่าที่เจมอย108ออกมาเผยข่าวนั้น ไม่ใช่คู่ของหนุ่มกรรชัยและเมย์ปฏิดาแน่นอนนะครับ เอาละครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรแล้วจะเป็นคู่ไหนก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับถ้ามีข่าวความคืบหน้ายังไงนะฮะ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดสี Channel ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ